ปาดลินบนมือว้นเว้นโอ้ยน้ำหนองผุขาหู้นขันหนองเกือบโบเห็นขันโอ้ยไปบึงกันไปตะมุม,มแมลงเนี่ยโบหูบุ๊หูน่าด๋ลินโบเศร้าอยู่แบบนี้ขาแท้แท้โอ้ยตายตายตายฝนฝ้า มาพ่อมือเขาพันซาได้ไหมน,นี่โอ้ยอยากได้กินแน่สีล่มเลยนี่นี่กระไดโอ้ยดินบวมมัน,นีฝนตกแห้งดินบดมือโอ้ยตกออกมากนี่คนแท้ๆนี่กระไดไม่ขยุ่งนี่กระไดเดีย่ยวไม่ขยุ่งโอ้ยปลูกไว้ซ้าในเห็นแกนมันมือบอจังไดบุ๊ ก็สิเห็นก็คือสิมันกล้ยอ้อย,ยมูลนี่ละตัวน่ะยันงน้อยเดียวยันงน้อยเดียวสิร้่นโอ้ยนี่นมันจะยุง่งโอ้ยเศร้าไหนกว่าน้ำน้องภู้ขามสิขาดไปแล้วไายแท้ๆผุนไายแท้ไล้าวาโอ้ย ตอนยำตกกานะนี่ไปมวยอย่แล้วผู้เฒ่าโบราณ่นว่าพี่น้องเอ้ยเ่าผสมภาษาผลดีพ่นว่าโอ้ย ปลากระโบลายโดยมีเตปคอรน่อยกับปลาซิวพเวเรมกอยู่อขอ้ยคอคอรคอหน่อย